วัดนี้สร้างมาคันว่าตามประวัติเพิ่นก็ พันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ถึง พันห้าร้อยหกสิบ หลังจากเสร็จแล้วเพิ่นเราย้ายนครหลวงไปที่เวียงจันทน์ เพราะว่า หลวงพระบางนี่มันจะมีภู ดอยนี่ไล่แล้วมันขยายอาณาเขตบ่ได้ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ด แต่เก่า อ่ามันจะ ถ้าเราได้ทำบุญแล้วชีวิตมันจะดีขึ้นนะมันจิตใจมันก็ ดีขึ้น
จุดเด่นของวัดนี้นะคะก็คือจะมีอยู่ที่ว่าหลังคาเนี่ยโค้งแอ่นเหมือนอ่อนช้อยเหมือนปีกนกกำลังบิน เพราะฉะนั้นนะคะจุดเด่นนะคะก็คืออยู่ที่ยอดช่อฟ้าทั้งหมดนะคะจะมีทั้งหมด สิบเจ็ด ช่อ ก็คือจะหมายถึงว่าสร้างโดยพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ แล้วก็ภายในอ่าท่านหลังอุโบสถนะคะจะมีต้นโพทองนะคะจำลองอยู่นั่นเอง หรือคนพื้นที่ที่นี่นะคะจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นต้นไม้แห่งชีวิต
เว้าแทนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวหลวงพระบางนี่ก็ ก็ก็มีอันแตกต่างกันหลายอยู่ อันหลักๆของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวหลวงพระบางเมืองมรดกโลกนี่เพิ่นจะมาสัมผัสกับ วิถีชีวิต
안녕하세요 ธรรมศาสตร์แท้ๆทุกอย่าง หัตถกรรมของเราคอยดีใจเพราะว่าอยู่หลวงพระบาง ธรรมศาสตร์งามหลายเนาะ
มีที่จริงมีหลายอย่างที่อยากเชิญชวนให้มาลิ้นหลวงพระบางเลยเพราะว่าเป็นเมืองที่แบบ meditate ได้เอ่อเกี่ยวกับจิตใจได้สบายๆเพราะเป็นเมืองที่สบายน่าอยู่